สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับนะคะในตอนนี้ค่ะเราอยู่กันค่ะกับรถยนต์จากทางค่ายมิตซูบิชิค่ะ จากทางมิตซูเจริญศรี 2002 จำกัดสกลนครค่ะ ซึ่งรุ่นที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะคะนั่นก็คือมิตซูบิชิ PAJERO สปอร์ตค่ะ ซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาจะมีในเรื่องของความโดดเด่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนกับเทคโนโลยีการขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ และยังมาพร้อมนะคะกับไฮไลท์พิเศษกับการเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้า และพิเศษไปมากกว่านั้นค่ะ คุณสามารถทำการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ เข้ากับรถยนต์คู่ใจของคุณคันนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสั่งการเปิดปิดประตูท้าย หรือจะเป็นในเรื่องของการตรวจเช็คอัตราน้ำมันคงเหลือนะคะ บริเวณบนรถของคุณก็สามารถตรวจสอบผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีในเรื่องของระบบนะคะกับเทคโนโลยีการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ค่ะ ซึ่งให้คุณสามารถทำการล็อกความเร็วรถยนต์ได้โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีเหนือขั้นมากมาย หากท่านไหนสนใจนะคะสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ค่ะ กับมิตซูเจริญศรี 2002 จำกัด ซึ่งในวันนี้เรามีข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ ให้คุณสามารถนะคะออกรถในอัตราดอกเบี้ยเพียง 0.99%พร้อมนะคะกับส่วนลดสูงสุดค่ะถึง 106,000 บาท ที่นี่ที่เดียวนะคะ ต้องแวะเข้ามาแล้วค่ะสำหรับมิตซูเจริญศรี 2002 จำกัดสกลนครค่ะ